บทที่ หนึ่งพันหกสิบแปด สวีชิงมีสีหน้าประหลาดใจ ศิษย์พี่อยากได้ด้วยเหรอ ส่งมันมาให้ฉัน หัวหน้าดูโกรธจัด สวีชิงยื่นยาพิษให้เงียบๆ หัวหน้ารับยาหลับตาลงและกลืนมันลงในอึกเดียวไม่นานใบหน้าของเขาก็เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเข้ม เมื่อเห็นสวีชิงยังคงกินอยู่ เขาก็คร่ำครวญในใจและกินต่อไป เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วหนึ่งชั่วโมง ต่อมาเมื่อท้องฟ้าข้างนอก สว่างไสวแผ่นหยกที่ส่งผ่านเสียงของสวีชิงก็สั่นไหว เขารีบหยิบมันขึ้นมาเสียงของปรมาจารย์ฉีก็ดังออกมาเบาๆ เจ้าอยู่ไหน เมื่อได้ยินเสียงของปรมาจารย์ฉี หัวหน้าก็กลืนยาพิษในมือทั้งหมดอย่างรวดเร็ว แล้วแซงทำเป็นจะตายนอนอยู่ตรงนั้น และพยายามสั่นไปทั้งตัว สวีชิงเหลือบมองหัวหน้าบอกอาจารย์เกี่ยวกับศาลาดาบของเขา แล้วยกมือขึ้นเปิดประตูศาลาดาบ ไม่นานหลังจากนั้นร่างของปรมาจารย์ฉีก็ปรากฏตัวขึ้นนอกประตูศาลาดาบอย่างเงียบงัน ราวกับมีพู่กันไร้สีทาไว้ เขาเดินเข้าไปในศาลาดาบอย่างไร้อารมณ์ สวีชิงอยากจะลุกขึ้นยืน แต่ก็อดไม่ได้ที่จะพ่นเลือดพิษออกมา เขาก้มหน้าลงและพูดเบาๆ อาจารย์ เจ้าแซงทำเป็นดี เจ้ารู้หรือไม่ว่าการหลอกลวงอาจารย์นั้นมันบาป ดูสิยาพิษนี่เจ้าคงจะกินมันมาหลายวันแล้ว แต่ท่าทางของเจ้าก็ไม่ได้แย่ อาจารย์ฉีเหลือบมองสวีชิงสีหน้าของเขาผ่อนคลายลงเล็กน้อย หัวหน้าเห็นภาพนี้จึงพยายามดิ้นรนอย่างหนักขณะนอนอยู่ตรงนั้น เขาแซงทำเป็นลุกขึ้นและอาเจียน อาจารย์ฉีเยาะเย้ยเมื่อจะเดินผ่านหัวหน้าไป เขาก็อดไม่ได้ที่จะใช้เท้าเขี่ยเขี่ยหัวหน้า ได้ยินเพียงเสียงดังปัง เขาเขี่ยหัวหน้าลงจากที่นอนลงนั่ง ก้นของหัวหน้าทรุดลงกับพื้นโดยตรง เจ้าไม่ได้เสแสร้งเลยดูจากรูปร่าง แล้วเจ้าน่าจะกินมันไปไม่นานมานี้เจ้ากำลังเลียนแบบน้องชายของเจ้าอยู่หรือ อาจารย์ฉันคิดถึงท่าน หัวหน้ารู้สึกเจ็บแปลบที่ก้นจึงมองอาจารย์ฉีอย่างน่าสงสาร สวีชิงที่อยู่ข้างๆมีสีหน้าขมขื่นและกำลังจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ก็หยุดลง อาจารย์ฉีพ่นลมหายใจอย่างเย็นชาและจ้องมองหัวหน้า เมื่อมองสวีชิงดวงตาของเขาก็ผ่อนคลายลงอีกครั้ง เจ้าสี่เจ้าไม่เคยชอบโกหก ฉันรู้ดีต้องเป็นพี่ชายของเจ้าที่บังคับใช่ไหม พี่ชายของเจ้าเป็นคนทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า สวีชิงก้มศีรษะลงและพูดเบาๆ อาจารย์ฉันกับพี่ชายคิดเรื่องนี้ร่วมกัน ตอนนี้เจ้ายังอยากจะพูดแทนพี่ชายอยู่อีก ฉีเย่กล่าวชมเชยในแววตาก่อน จะรีบหยิบยาล้างพิษอันล้ำค่าหลายเม็ดออกมาจากร่างกาย ส่งให้สวีชิง รีบไปล้างพิษให้เร็วเข้าเจ้าช่างตรงไปตรงมาเกินไป หลังจากพูดจบฉีเย่ก็หันศีรษะและจ้องมองหัวหน้าอย่างดุร้าย ดูเจ้าสิในฐานะศิษย์พี่เจ้ากลับบังคับศิษย์น้องของเจ้ามาก เจ้าอยากเรียกหาฉัน แต่เจ้าไม่รู้รหัสลับ เจ้าไม่รู้เพราะเข้านิกายช้าหรือ ไม่ใช่ว่าฉันได้สอนเจ้าตั้งแต่ตอนที่ฉันพาเจ้าออกไปหาของดีสมัยนั้นแล้วหรือ เกิดอะไรขึ้น หรือเจ้ากลับมาหยิ่งผยองอีกแล้วหลังจากแกะผนึกออกได้ คันอีกแล้วงั้นหรือถึงอยากได้เมีย หัวหน้าตัวสั่นพลางส่ายหัวอย่างรวดเร็ว เขาพบว่าสวีชิงมองเขาอย่างเงียบๆหัวหน้าไออย่างงุ่มง่าม สวีชิงมีสีหน้าว่างเปล่า เขาเอายาถอนพิษทั้งหมดที่อยู่ในมือเข้าปาก จากนั้นก็หยิบสมุนไพรออกมาสองสามเม็ด แล้วกลืนลงไป พิษทั้งหมดในร่างกายถูกกำจัดทันที สมุนไพรพิษที่เขากินเข้าไปในช่วงสองวันที่ผ่านมานั้น เสริมฤทธิ์กันและยับยั้งซึ่งกันและกัน เป็นยาพิษผสมชนิดหนึ่ง ตราบใดที่กลืนสมุนไพรสำคัญลงไป พิษก็สามารถกำจัดพิษได้ในพริบตา ส่วนหัวหน้านั้นเขากินไปเพียงบางส่วนเท่านั้น ใบหน้าจึงกลายเป็นสีน้ำเงินเข้ม เมื่อเห็นว่าสีหน้าของสวีชิงเริ่มดีขึ้นอย่างรวดเร็ว ดวงตาของหัวหน้าก็เบิกกว้างขึ้น กำลังจะพูดแต่ถูกขัดจังหวะด้วยเสียงเย็นชาของอาจารย์ฉี เอาล่ะ บอกฉันมาสิว่าเจ้าสร้างปัญหาอะไรถึงหลอกให้อาจารย์มาไกลขนาดนี้ หัวหน้าได้ยินดังนั้นก็กำลังจะพูดต่อ แต่อาจารย์ฉีกลับจ้องมองเขาอย่างเอาเรื่อง หุบปากไปฉันโกรธเสมอเมื่อได้ยินเจ้าพูด หัวหน้ารู้สึกถูกเอาเปรียบและหดหู่ใจ คิดว่าเขาแค่วางแผนจะสถาปนาอำนาจต่อหน้าเสี่ยว อาชิง หลังจากผนึกถูกปลด ดังนั้นเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นได้อย่างไร เจ้าสี่บอกฉันมา สวีชิงมองด้วยความเคารพและเล่าทุกสิ่งที่เขาเคยพูดกับหัวหน้าให้อาจารย์ฉีฟังอย่างละเอียด ตั้งแต่ต้นจนจบรวมถึงเรื่องที่เขาได้รับนิ้วเทพและร่างกายที่เปลี่ยนแปลงไป และนี่เป็นครั้งแรกที่หัวหน้ารู้รายละเอียดมากมายขนาดนี้ และดวงตาของเขาก็จ้องมองอย่างแน่วแน่ อาจารย์ฉีเหลือบมองหัวหน้าสีหน้าของเขาดูปกติราวกับว่าเรื่องนี้ไม่ได้ทำให้เขาหวั่นไหว แต่เปลือกตาก็ขยับเล็กน้อยเป็นครั้งคราว หลังจากสวีชิงพูดจบอาจารย์ฉีก็พ่นลมหายใจอย่างใจเย็น พวกเจ้าสองคนแกนทองคำที่มีวังสวรรค์ช่างกล้าหาญยิ่งนักกล้าคิดร้ายต่อเทพเจ้าโชคดีที่พวกเจ้ายังมีมารยาทดีและรู้จักบอกเรื่องนี้กับอาจารย์ ฉันรู้เรื่องนี้แล้วพวกเจ้าไม่ต้องกังวลทุกอย่างปกติแค่เข้าไปในเขตต้องห้ามจินเซียนก็พอ หลังจากพูดจบอาจารย์ฉีก็หันหลังเดินออกไปก่อน จากไปเขาจ้องมองหัวหน้าอย่างดุร้าย ร่างของเขาค่อยๆเลือนหายไประหว่างสวรรค์และโลก เมื่อเขาปรากฏตัวขึ้น เขาก็มาถึงเมืองหลวงของมณฑลแล้ว ขณะที่กลั้นหายใจลมหายใจของเขาก็เร็วเช่นกัน เขาปล่อยคลื่นยักษ์ไว้ในใจแล้ว และพึมพำ ฉันรับสัตว์ประหลาดมาเป็นศิษย์หรือนี่ หลังจากพูดจบเขาก็อดหัวเราะอย่างภาคภูมิใจไม่ได้ แต่ในฐานะที่ฉันเป็นอาจารย์ของเขา ก็คงจะทำอะไรสักอย่างแล้ว ขณะนั้นเองณศาลาดาบหัวหน้ามองสวีชิงอย่างเลื่อนลอย ศิษย์น้องเจ้าบอกอะไรกับอาจารย์หรือ ทำไมท่านถึงดูโกรธเคืองนักเมื่อเห็นฉัน พี่ใหญ่ปรากฏว่ามีรหัสลับจริงๆ สวีชิงกล่าวอย่างใจเย็น ก็เรื่องเล็กน้อยนี่ หัวหน้าลุกขึ้นกอดสวีชิงหยิบหินสีเขียวที่สวีชิงคุ้นเคยออกมา แล้วยัดใส่มือให้ จากนั้นก็ยิ้มอย่างจริงใจดวงตาเปี่ยมไปด้วยความรักใคร่ พลางพูดเบาๆ ศิษย์น้องพี่ใหญ่ล้อเล่นนะ เจ้ารู้สึกว่าความขมขื่นและความเศร้าโศกในสนามรบจางหายไปบ้างหรือยัง หลังจากเรากลับมาฉันก็เป็นห่วงอาการของเจ้า สวีชิงตกตะลึงและมองไปที่หัวหน้า หัวหน้ายิ้มและมองสวีชิงด้วยแววตาอ่อนโยน ในขณะนี้แสงแดดยามเช้าส่องผ่านประตูที่เปิดอยู่ สะท้อนลงบนร่างของหัวหน้าทำให้เขารู้สึกอบอุ่นอย่างบอกไม่ถูก เจ้ามีอะไรก็ชอบเก็บทุกอย่างไว้คนเดียว ไม่ค่อยแสดงออกโดยเฉพาะเวลาเศร้าแบบนี้ไม่ดีเลยนะ อาชิงน้อยเจ้าไม่ได้อยู่คนเดียว เจ้ายังมีบรรพบุรุษมีท่านอาจารย์มีพี่ใหญ่อย่างฉัน พี่สาวคนรองและพี่ชายสาม พวกเราทุกคนต่างห่วงใย เจ้าเราเป็นครอบครัว เจ้าไม่จำเป็นต้องเก็บทุกอย่างไว้คนเดียว เจ้าคุยกับเราได้ ฉันบอกเจ้าแล้วว่าชาตินี้เราจะเดินไปด้วยกัน ฉันพูดจริงนะ ไม่ใช่แค่เดินไปด้วยกันเท่านั้นนะ แต่ทั้งครอบครัวของเราจะเดินไปด้วยกัน หัวหน้ากระซิบในขณะนั้นเขาเหมือนพี่ชายที่ห่วงใยน้องชายมาก สวีชิงรู้สึกซาบซึ้งใจเมื่อรู้สึกถึงความอบอุ่นอย่างไม่มีที่สิ้นสุดในหัวใจ หัวหน้าก็ไอออกมา งั้นเจ้าช่วยพี่ใหญ่กำจัดพิษออกก่อนได้ไหม บทที่ หนึ่งพันหกสิบเก้า ในที่สุดสวีชิงก็มอบยาถอนพิษจำนวนมากให้หัวหน้าซึ่งช่วยให้เขาแก้พิษได้สำเร็จ จากนั้นหัวหน้าก็หยิบลูกพีชออกมาอย่างมีความสุขใส่เข้าปากและเคี้ยวมันพร้อมกับตบไหล่สวีชิงเบาๆเราไม่ต้องกังวลเรื่องนี้หรอกอาจารย์ของเราอยู่ที่นี่เขามีความรู้มากกว่าเราและน่าจะมีวิจารณญาณที่ดีกว่าเราแค่ต้องรอผลของมัน ว่าแต่เสี่ยวอาชิงช่วยคุยกับเหล่าโขงให้ฉันหน่อยช่วยพี่ชายหน่อยวันนี้ฉันอยากพาเพื่อนสนิทไปหาเขา พี่ชายจะไปพบพี่โขงแล้วทำไมยังต้องให้ฉันทักทายเขาอีกหรือพี่ชายพาใครไป สวีชิงเหลือบมองลูกพีชในปากหัวหน้าพลางคิด หัวหน้าไอมองไปรอบๆแล้วพูดเสียงเบา เมื่อวานฉันไปที่นั่นมา เหล่าโขงตระหนี่เหลือเกินฉันช่วยเขาแบ็กซานเหอจือกลับหึ่งเขาคงอิจฉาที่ฉันเป็นพี่ชายของเจ้าถึงได้ไม่ชอบฉันเสียดายฉันก็เป็นผู้ถูกกระทำแบบนี้ตลอดถ้าเขามีความสามารถเขาก็สามารถไปหาอาจารย์ของเราได้และถ้าเขามีความสามารถจริงๆเขาก็สามารถไปเป็นศิษย์ของอาจารย์เราได้ ส่วนอาจารย์จะรับเขาเป็นศิษย์หรือเปล่า มีอาจทราบได้ แน่นอนคนที่ฉันจะพาไปเธอคือเต้าเต้าไอ้หยา ไม่ใช่ชื่อเทาเทาที่รักของฉันต่างหาก หัวหน้าแซงทำเป็นสงบ แต่สีหน้าเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ พวกเจ้าไปรู้จักกันตั้งแต่ตอนไหน สวีชิงเหลือบมองหัวหน้า แน่นอนสองสามวันนี้ฉันบังเอิญไปเจอต้าเทาเทาและพบว่านางอยู่นอกคฤหาสน์เหยา สัดส่วนของนางใหญ่โต ไอ้หยา หัวหน้าไอสองทีพลางพูดต่อ สีหน้านางเต็มไปด้วยความหดหู่ และใบหน้าเล็กๆของนางเต็มไปด้วยความทุกข์เสี่ยวอาชิง ตอนนั้นฉันรู้สึกเจ็บปวดเหลือเกิน ฉันจึงเข้าไปปลอบนาง และบอกนางว่าฉันมีวิธีพานางไปพบตระกูลเหยา หลังจากหัวหน้าพูดจบ เขาก็มองสวีชิงอย่างกระตือรือร้น และกัดลูกพีชอย่างแรง ศิษย์น้องพี่ชายโอ้อวดมามาก เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ตลอดชีวิตของศิษย์พี่ของเจ้านะ สวีชิงเงียบไปหยิบดาบบัญชาการออกมาและส่งข้อความถึงโขงเสียงหลง จากนั้นก็พยักหน้าให้หัวหน้าอย่างไม่แสดงอารมณ์ หัวหน้ารู้สึกตื่นเต้นหัวเราะและรีบเดินจากไปอย่างใจร้อน เมื่อเห็นร่างของหัวหน้าค่อยๆหายไปในระยะไกลอารมณ์ของสวีชิงที่อัดอั้นจากประสบการณ์ต่างๆในสนามรบก็ดีขึ้นกว่าปกติมาก ศิษย์พี่พูดถูกการเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้ตนเองคือสิ่งสำคัญที่สุด สวีชิงพึมพำพลางหลับตาลง และเมื่อลืมตาขึ้นครู่หนึ่งแสงสว่างในดวงตาของเขาก็สงบลง เช่นเดิม เขาเดินออกจากศาลาดาบไปยังวังดาบ เขากำลังจะแลกตะเกียงชีวิต ในขณะนี้วิธีที่เร็วที่สุดสำหรับเขาในการเพิ่มพูนการฝึกฝนและพลังต่อสู้คือตะเกียงชีวิต ตอนนี้ฉันมีวังสวรรค์สิบแห่งเจ็ดแห่งสร้างขึ้นจากการฝึกฝนและสามแห่งสร้างขึ้นจากตะเกียงชีวิต สำหรับผู้ฝึกฝนวังสวรรค์ตะเกียงชีวิตจะขึ้นอยู่กับจำนวนไฟชีวิต ฉันมีไฟชีวิตห้าดวง ดังนั้นฉันจึงสามารถผสานตะเกียงชีวิตได้สูงสุดห้าดวง ขณะที่กำลังครุ่นคิดสวีชิงก็มาถึงห้องเก็บสมบัติของวังดาบ ห้องโถงนี้มีหน้าที่แลกเปลี่ยนสิ่งของเพื่อแลกกับคะแนนคุณความดีทางทหาร เนื่องจากก่อนหน้านี้มีการแจกจ่ายคุณความดีทางทหาร ผู้ถือดาบที่ยังมีชีวิตอยู่ ส่วนใหญ่จึงมาที่นี่เพื่อแลกเปลี่ยนสิ่งที่พวกเขาต้องการ เมื่อสวีชิงมาถึงเขาเห็นใบหน้าที่คุ้นเคยในสนามรบหลายคน นอกจากนี้ยังมีทหารจากเมืองหลวงอยู่ด้วย ถึงแม้พวกเขาจะไม่ใช่ผู้ถือดาบ แต่พวกเขาก็มีสิทธิ์ที่จะแลกเปลี่ยนในสามวังใหญ่ แต่สัดส่วนก็ลดลง รายละเอียดนี้เป็นแผนขั้นสุดท้ายที่รองเจ้าวังดาบและคนอื่นๆที่รายงานต่อองค์ชายเจ็ดได้วางไว้ คลังสมบัติของวังผู้ถือดาบไม่เพียงแต่รับผิดชอบการแลกเปลี่ยนเท่านั้น แต่ยังรับผิดชอบการจัดเก็บอีกด้วย ผู้ถือดาบทุกคนสามารถนำของวิเศษที่ได้มาจากข้าศึกเพื่อแลกกับคะแนนความสามารถทางทหารได้ วัฏจักรนี้เกิดขึ้นไม่เพียงแต่มีของวิเศษเท่านั้น แต่ยังมีทักษะระดับสูงเครื่องมือเวทอันทรงพลังและตะเกียงชีวิต มีอยู่สองอัน ตะเกียงชีวิตสองอันนี้ไม่มีความแตกต่างกัน มีเพียงพลังที่แตกต่างกันตะเกียงหนึ่งอันถูกแลกเปลี่ยนไปแล้ว เหลือเพียงอันเดียว การแลกเปลี่ยนนี้ไม่เพียงแต่ต้องใช้คะแนนความสามารถทางทหารเท่านั้น แต่ยังต้องใช้ความสามารถการต่อสู้ระดับสองด้วย ด้วยความสามารถในปัจจุบันของสวีชิง เขาสามารถแลกเปลี่ยนได้เพียงหนึ่งอัน สวีชิงครุ่นคิดอยู่นานและแลกเปลี่ยนมัน เขาระมัดระวังตลอดทางจนกระทั่งกลับมายังศาลาดาบตนเอง เขาไม่พบกับความพลิกผันใดๆ และไม่มีอุบัติเหตุใดๆเกิดขึ้น สิ่งนี้ทำให้เขานึกถึงสิ่งที่โขงเสียงหลงเคยบอกไว้เมื่อไม่กี่วันก่อน ว่าองค์ชายเจ็ดกำลังจัดการวินัยทหาร อันที่จริงไม่ว่าจะเป็นการแลกเปลี่ยนคะแนนความดีความชอบทางทหารให้กับตนเอง หลังจากกลับมา หรือเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ส่วนตัว สวีชิงโขงเสียงหลง และเหล่าผู้ถือดาบทุกคนที่เคยอยู่ในเขตเฟิงไห่ล้วนไม่ได้ตั้งใจให้ยุ่งยาก และไม่มีการปล้นสะดมด้วยเจตนาร้าย ไม่ว่าจะแลกเปลี่ยนหรือขายอะไรก็ตาม ล้วนเป็นเรื่องส่วนตัววังดาบไม่เคยปรารถนาสิ่งนั้นมาก่อน และในอนาคตยังจะเป็นเช่นนั้น โดยเฉพาะผู้แลกเปลี่ยนเหล่านี้ แต่ละคนล้วนมีคุณธรรมทางทหารและคุณธรรมที่ได้จากการเสียเลือดและการต่อสู้ในสนามรบ นำมาแลกเปลี่ยนกับสิ่งของที่จำเป็นสำหรับการฝึกฝน หากสุดท้ายแล้วผู้อื่นยังต้องการแย่งจากพวกเขา จะไม่เท่ากับว่าเสียทั้งเลือดและร้องไห้หรือการกระทำเช่นนี้ย่อมไม่อนุญาตอย่างแน่นอน นี่คือคำกล่าวดั้งเดิมขององค์ชายเจ็ด ด้วยทั้งความเมตตาและกำลังองค์ชายเจ็ดผู้นี้ทรงพลังยิ่งนัก พระองค์ไม่สนใจผลประโยชน์เล็กๆน้อยๆนี้เลย แม้แต่น้อยและพระองค์ก็ไม่สนใจมันด้วย ในเวลานั้นเมื่อโขงเสียงหลงกล่าวถ้อยคำเหล่านี้สีหน้าของเขาดูซับซ้อน สวีชิงหวนนึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากการมาถึงขององค์ชายเจ็ดและเขาก็รู้สึกสะเทือนใจในใจเช่นกัน ในมุมมองส่วนตัวเขาไม่ชอบองค์ชายผู้นี้ แต่ถ้ามองจากมุมมองของชนเผ่าผลลัพธ์สุดท้ายของสิ่งที่อีกฝ่ายทำย่อมเป็นประโยชน์ต่อชนเผ่ามนุษย์ ถูกผิดบุญคุณโทษขึ้นอยู่กับความคิดเห็นของแต่ละคน สวีชิงส่ายหัวเก็บความคิดเหล่านั้นไว้แล้วหยิบตะเกียงชีวิตที่แลกเปลี่ยนกันในศาลาดาบของตนเองออกมา มันคือตะเกียงชีวิตที่มีลักษณะเป็นรูปดาบสีดำ โบราณ แผ่รัศมีคมกริบ และรัศมีแห่งการสังหารอันน่าพิศวง เห็นได้ชัดว่าสายเลือดที่ก่อกำเนิดตะเกียงชีวิตนี้มาจากนักฆ่าสุดโต่ง ดังนั้นตะเกียงชีวิตที่สร้างขึ้นจากสายเลือดนี้ จึงมีเจตนาฆ่าอย่างโหดเหี้ยม และรูปร่างก็แตกต่างจากตะเกียงชีวิตอื่นๆ ความแตกต่างระหว่างการแลกเปลี่ยนในวังดาบกับการจับมันมาครอบครองเพียงอย่างเดียว คือจะมีบันทึกต้นกำเนิดของตะเกียงนี้ เมื่อสวีชิงแลกเปลี่ยนก็มีแผ่นหยกบันทึกข้อมูลของตะเกียงนี้ถูกส่งมาให้เขา